สวัสดีนักเรียนป ห้า โรงเรียนบ้านต้นปรุงนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาบที่หนึ่งวิชาคณิตศาสตร์อยู่กับครู Miw เหมือนเดิมนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำโจทย์ปัญหาเรื่องการคูณไปแล้ว แล้วก็ อ่าเราก็ได้หัดใช้การตัดทอน มาช่วยแก้ปัญหาโจทย์เรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะยังอยู่เนื้อหาเรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับเหมือนเดิม แต่ครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำโจทย์ในแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เราก็มาดูแบบเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเนื้อหาในแบบฝึกหัดเราก็มาเฉลยการบ้านกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะตอบหกข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเหมือนกับในตัวอย่าง แต่ว่าไม่เป็นไรนักเรียนก็ทำไปเลย ถัดไปข้อที่สองตอบว่าสองเศษเจ็ดส่วนเก้านะคะ ซึ่งข้อที่สองเนี่ยตัดทอนไม่ได้ บางคนจับคู่เก้ากับสามตัดทอน ซึ่งผิดนะคะ การตัดทอนเศษส่วนเนี่ยครูบอกไปแล้วว่าว่าจะต้องจับคู่บนกับล่างเท่านั้น ซึ่งเก้ากับสามมันอยู่ด้านบนด้วยกัน มันจับคู่ตัดทอนกันไม่ได้นะคะ ดังนั้นใครผิดรีบแก้เลย ข้อนี้ตัดทอนไม่ได้นะคะ ถัดไปข้อที่สามค่ะ ตัดทอนได้โดยการจับคู่หกกับเก้านะคะ โดยครูใช้แม่สามในการตัดทอนค่ะ คำตอบคือเท่านี้ อ่าถัดไปข้อที่สี่ข้อที่สี่ก็ตัดทอนไม่ได้เช่นกันนะคะ บางคนตัดทอนสี่กับสี่ซึ่งผิดมันไม่ได้เพราะมันอยู่ด้านบนด้วยกัน ใครผิดรีบแก้นะคะคำตอบคือเท่านี้ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าตัดทอนได้ครูจับคู่สิบสองกับสิบห้าค่ะ โดยครูใช้แม่สามในการตัดทอนคำตอบคือแปดเศษสี่ส่วนห้านะคะ ให้ถูกตัวถูกให้ผิดตรงไหนแก้ไขให้ได้ร้อยแล้วก็ทำความเข้าใจใหม่นะคะ ถัดไปเราก็มาดูเนื้อหาในแบบฝึกหัดเลย อ่ะวันนี้ครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะ โดยครูจะสอนข้อ สาม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ให้นักเรียนทำข้อ หนึ่ง สอง แล้วก็ หก ด้วยตนเองค่ะ อ่ามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อ่าโจทย์ในวันนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับในแบบฝึกหัดเอ้ยในสมุดที่เราได้ทำไปแล้ว ดังนั้นในสมุดเนี่ยใครทำด้วยตนเองอยากเข้าใจเนี่ยวันนี้โจทย์วันนี้ก็ทำได้อย่างแน่นอน ข้อที่สามข้อหาค่าของเศษห้าส่วนแปด คูณด้วยสิบนะคะ ขั้นตอนแรกทำเหมือนเดิมเลยทำทั้งสองตัวให้กลายเป็นเศษส่วน เศษห้าส่วนแปดเป็นเศษส่วนอยู่แล้ว สิบก็เขียนเป็นเศษสิบส่วนหนึ่งค่ะ ถัดไปเราก็พิจารณาดูว่ามีคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้บ้าง บางคนบอกว่าจับคู่ห้ากับสิบใช่ไหมห้าไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนด้วยกันไม่ได้ ข้อนี้เราจะต้องจับคู่แปดกับสิบโดยแปดกับสิบเนี่ยเราสามารถใช้แม่อะไรในการตัดทอนได้คะ แม่สองนั่นเอง ดังนั้นคุณจะใช้แม่สองในการตัดทอนนะคะสองหารสิบ สองอะไรได้สิบก็คือสองห้านะคะต่อไปสองหารแปดได้สี่ สองสี่แปด ถัดไปพิจารณาดูว่าคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้อีกบ้างซึ่งมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะดังนั้นเราก็นำตัวบนคูณกับตัวบนเลย บนคูณกับบนเท่ากับห้าคูณกับห้าได้ยี่สิบห้า ถัดไปด้านล่างสี่คูณหนึ่งจะได้เท่ากับ สี่นะคะ อ่ะได้มาแล้วเป็นเศษยี่สิบห้าส่วนสี่แต่ว่ามันเป็นเศษเกินดังนั้นก่อนตอบเราจะต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะซึ่งใครลืมแล้วว่าทำเป็นจำนวนคละนั้นทำอย่างไรไปดูคลิปเก่านะคะคำตอบจะได้เป็นหกเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยถัดไปมาดูอ่านักเรียนจดด้วยนะคะข้อที่จดให้เรียบร้อยถัดไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ค่อยหาค่าของเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้า คูณด้วยสิบห้านะคะเหมือนเดิมเลยทำเป็นเศษส่วนทั้งสองตัวเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้า คูณด้วยเศษสิบห้าส่วนด้วยหนึ่ง ต่อไปพิจารณาดูว่าคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้บ้าง บางคนบอกว่าคู่นี้คู่นี้ก็ได้นะคะใช้แม่ห้าได้บางคนบอกว่าคู่นี้คู่นี้ก็ได้นะคะใช้แม่ห้าเหมือนกัน ซึ่ง เดี๋ยวครูจะจับคู่นี้กับคู่นี้บ้างดีกว่านะคะเพราะว่าตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นการจับคู่แนวทะแยงหมดเลยไม่มีข้อไหนที่เป็นตัวอย่างจับคู่แนวตรงเลยดังนั้นข้อนี้เดี๋ยวครูจะจับคู่แนวตรง อ่าจับคู่แนวไหนก็ได้ทะแยงก็ได้ตรงก็ได้นะคะขอแค่เป็นบนกับล่าง อ่าทีนี้ คู่นี้ครูจะใช้แม่ห้าในการตัดทอนนะคะครูใช้ห้าหารยี่สิบก่อน ห้า อะไรได้ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบ ห้าหารสามสิบห้า ได้เจ็ด อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็พิจารณาดูว่าคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้อีกบ้างซึ่งมีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วเราก็จัดการนำบนคูณบนล่างคูณล่างเลยค่ะ บนคูณบนสี่คูณกับสิบห้าจะได้เป็นหกสิบค่ะต่อไปล่างคูณล่างนำเจ็ดคูณกับหนึ่งจะได้เป็นเจ็ด อ่าเสร็จเรียบร้อย ถัดไปมันเป็นเศษเกินอยู่เราต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะ เมื่อทำเป็นจำนวนคละจะได้เป็นแปดเศษสี่ส่วนเจ็ด ตอบเลยแปดเศษสี่ส่วนเจ็ด เสร็จเรียบร้อย ข้อที่สี่จดให้เรียบร้อยนะคะ จดเสร็จแล้วมาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้กันค่ะ ก็คือเขาให้หาค่าของเจ็ดคูณด้วย สิบเศษสิบหกส่วนยี่สิบเอ็ด ขั้นตอนเดิมๆนะคะ ก็คือทำเป็นเศษส่วนทั้งสองตัวก่อน เป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษสิบหกส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด ต่อไปเราก็ ต่อไปเราก็พิจารณาดูว่าคู่ไหนสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้บ้างนะคะ คู่ไหนดีเอ่ย นักเรียนมองเห็นหรือยังคะว่าคู่ไหนสามารถจับจับลูกจับคู่ตัดทอนกันได้ นั่นก็คือ เจ็ดกับยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ โดยใช้แม่อะไรหารทั้งเจ็ดและยี่สิบเอ็ดได้ แม่ เจ็ดนะคะ ดังนั้นครูจะใช้เจ็ด ตัดทอนเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดนะคะครูจะใช้เจ็ดตัดทอนเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดใช้แม่เจ็ดนะ อ่ามาตัวบนก่อนเจ็ดหารด้วยเจ็ดค่ะได้หนึ่งเลขเหมือนกันหารกันได้หนึ่งนะคะ ต่อไปเจ็ดหารยี่สิบเอ็ดนะคะ เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดถัดไปจะดูอีกว่ามีคู่ไหนจับคู่ตัดทอนกันได้อีกบ้าง ซึ่งมีอีกไหม ไม่มีแล้ว ถ้าไม่มีแล้วเราก็จัดการนำบนคูณบนล่างคูณล่างค่ะ บนคูณบนหนึ่งคูณสิบหกก็ต้องได้สิบหก ล่างคูณกับล่างนะคะหนึ่งคูณสามจะต้องได้ สาม อ่ะทีนี้มันเป็นเศษเกินแล้วก็จัดการทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ถ้าอ่าถ้าเกิดว่าทำถูกต้องจะได้คำตอบเป็น ห้าเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ เขียนตอบเลยห้าเศษหนึ่งส่วนสามขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็จดให้เรียบร้อยนะคะ อ่าจดเสร็จแล้วทั้งสามข้อ พอจดเสร็จแล้วทั้งสามข้อเนี่ยก็ให้นักเรียนทำข้อหนึ่ง สอง แล้วก็หกด้วยตนเอง อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูในโน้ตเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเขียนด้วยดินสอ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อย สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ